สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับ บริษัท homerun entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอนสปาไฮเทคปะทะสปาคลองพุทธ
เฮ้ยถูกหวยกิน โอ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ยขายกระบังหม้อ อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ไปดูสิ
เรือดำน้ำ เรือทาง
มาจะอลังการอ้าวหญิงมุกวันนี้จะแวะมาทำผมสักหน่อยไหมจ๊ะ ร้านแบบนี้ฉันไม่เข้าหรอกอย่าเดี๋ยวก็ทำหัวฉันพังกันพอดีอีกอย่างร้านของเธอนี่ก็ใกล้จะเจ๊งแล้วด้วยอ่ะ ไม่อุดหนุนก็ไม่ว่าแต่มาพูดพล่อยๆแบบนี้เดี๋ยวก็มีเฮหรอกหญิงมุก จะเจ๊งแล้วยังไม่รู้ตัวอีกน่าสงสารจริงๆนู่นเห็นที่ตรงนั้นไหมตอนนี้ฉันซื้อเอาไว้แล้วและวันนี้ฉันก็กำลังจะมาเปิดร้านสปาไฮเทคแบบครบวงจรดูเรื่องอลังการของร้านของเธอหลายแสนหลายพันเท่าเลยล่ะจะเปิดร้านวันนี้เนี่ยนะฉันยังไม่เห็นเสาสักต้น เด็กๆ <laughs> ฝังเสาหมาหันจัดการ
มาแล้วครับ นี่ครับ ไม่รู้ไม่เลิกแบบหญิงมุกทำไม่ได้นะเนี่ย landing landing
อะไรลูกฮะ
ชับเปิดงาน
ดีครับ
เชิญทดลองใช้บริการพิเศษวันนี้วันแรกทางร้านลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ โอ้โหลดตั้งครึ่งราคาเหรอแบบนี้ต้องเข้าไปลองสักหน่อยแล้ว
ไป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  เชิญทางนี้ค่ะคุณลูกค้า
โอ้ แหม น่ เดินช็อปนะเนี่ย
นี่คือบริการสปาเท้าจากทางร้านเราค่ะ
โอ้โห
เราใช้วิธีธรรมชาติโดยให้ปลาตอดผิวที่เสียออกจากเท้าของคุณลูกค้าค่ะ
เออ เออ โอ้อันนี้เคยเห็นในทีวีอยากลองมานานแล้ว <laughs> เออเอออุ๊ยจั๊กจี้ดี <laughs> เออ เออหนูเอ้ยไม่เห็นปลามันจะตอดเท้าป้าเลยอ่ะฮะ ทำไมมันหนีอ่ะ ตอดไหมเนี่ย
เท้าของคุณลูกค้ากลิ่นแรงเกินไปตอนนี้ปลาตายหมดตู้แล้วล่ะค่ะ
หืม
ขอเชิญคุณลูกค้าทางนี้ค่ะ
อืม หอมจังเลยอ่ะ
เชิญทดลองใช้บริการนวดของทางเราค่ะ คุณลูกค้าต้องการจะให้นวดที่ส่วนไหนเหรอคะ
ก็แบบปวดไปหมดทั้งตัวน่ะนวดทั้งตัวได้มะ
รับเป็นคอร์สใหญ่นะคะนวดทั้งตัว
อือฮึ เอออย่างนั้นแหละ โอ้
เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า
สบาย อ๋ออุ้ยป้าขอหลังอีกนิดหนึ่งได้ไหมยังไม่หายเลยอ่ะ
ถ้าจะนวดหลังอีกต้องซื้อคอร์สนวดหลังอีกหนึ่งคอร์สค่ะคุณลูกค้า
อุ้ยแถมให้หน่อยก็ไม่ได้เหรอ
ถ้าไม่รับคอร์สเพิ่มแล้วขอเชิญที่เคาน์เตอร์เก็บเงินได้เลยค่ะ
ขอแถมนิดแถมหน่อยก็ไม่ได้ใจดำจริงๆ
ทั้งหมดราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าพัน บาทค่ะ
อะไรกันน่ะทำไมถึงได้แพงขนาดนั้น
คอร์สใหญ่ สองพัน บาทค่าปลาในตู้ที่คุณลูกค้าทำตายหมดตู้
ฮะ
แปดพัน บาทค่ะ
โอ้ย จะเป็นลม
ร้านฉันบริการนวดก่อนผ่อนทีหลังนะจ๊ะป้าจีดไว้ค่อยผ่อนให้วันหลังก็ได้ไม่เป็นไรบอกเป็นอย่างโฮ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 
แพงมากๆ
โอ้ยจะเจ๊งไหมเนี่ยร้านฉัน เฮ้อป้าป้ามานี่ก่อนเล่าให้ฟังหน่อยสิร้านนั้นเป็นยังไงบ้าง
ข้าว่ามันก็หรูดีอยู่หรอกนะ
ไฮเทคมากเลยนะ
นวดดีแถมยังไฮเทคอีกต่างหากเสียอย่างเดียวอะแพงไปหน่อย
แต่ฉันว่าชาวบ้านคนอื่นเขาอาจจะไม่คิดว่ามันแพงนะสิป้า
ก็บอกว่าลดครึ่งราคา
นวดก่อนผ่อนทีหลังนวดก่อนผ่อนทีหลัง
โอ้โหด้วยความ ด้วยนะ
นวดก่อนผ่อนทีหลัง
จริงๆเลยอ่ะไม่มีเงินก็นวดได้
นวดก่อนผ่อนทีหลังนวดก่อน
โยมไฝมีเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไมดูท่าทางเครียดจัง
อ๋อเรื่องร้านเสริมสวยนะคะหลวงพี่พักเนี่ยไม่มีลูกค้าเลยโดนร้านสปาของหญิงมุกแย่งลูกค้าไปหมดเลยค่ะ
ฮะร้านสปาที่มาเปิดใหม่นั่นเหรอ
ใช่แล้วเจ้าค่ะร้านสปาของหญิงมุกทั้งหรูทั้งไฮเทคซะขนาดนั้นชาวบ้านก็เลยพากันติดใจ เอ๊ะถ้าทั้งหรูทั้งไฮเทคแบบที่โยมฝ่ายเล่ามาแล้วมันไม่แพงเหรอ ก็แพงนะสิเจ้าคะแต่หญิงมุกเขาให้พวกชาวบ้านผ่อนใช้ได้ตอนนี้พวกชาวบ้านก็เลยพากันเป็นหนี้หญิงมุกกันหมดเลยเจ้าค่ะ
ปล่อยให้ชาวบ้านเป็นหนี้แบบนี้เห็นทีจะไม่ดีแน่พวกเราคงต้องคิดหาวิธีช่วยโยมไฝกันซะแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สปาที่พูดกันอยู่เนี่ยมันคืออะไรเหรอ
อ๋อถ้าจะให้อธิบายง่ายๆมันก็คือการนวดหรือการบำบัดด้วยวิธีธรรมชาตินี่แหละขอรับหลวงพี่
อืมโยมรู้ไหมการนวดเนี่ยมีตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาซะอีกนะ
อืม
ถ้าเราลองประยุกต์ศิลปะการนวดแบบโบราณของไทยเข้ากับร้านสปาอะไรเนี่ยอาตมาว่าน่าจะเข้าทีอยู่นะ
กระผมเคยอ่านหนังสือเจอเขาเขียนไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงโปรดให้ปั้นรูปปั้นฤาษีดัดตนครบแปดสิบท่าและจารึกสรรพวิชาการนวดไทยลงบนแผ่นหินอ่อนหกสิบภาพ แสดงถึงจุดนวดอย่างละเอียดประดับบนผนังศาลาลายและบนเสาภายในวัดโพด้วยนะครับ ฮะวัดโพเหรอเจ้าคะ
ถ้าโยมไฝได้มีโอกาสไปเห็นก็คงจะดีอาตมาว่าน่าจะมีโอกาสทำแข่งกับร้านสปาแพงๆได้เลย
เหรอเจ้าค่ะ
มุ่งมั่นน่าดูตั้งใจตั้งใจโอ้หน้าตาโอ้แข็งแรง
ขอให้เรียนได้สำเร็จนะเจ๊ไฝโชคดีนะ
แล้วรีบกลับมานะเจ๊ไฝฉันจะรอประเดิมวิชานวดของเธอเป็นคนแรกเลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่อย่าลืมซื้อหนมมาฝากแจ็คด้วยนะเห็นคนกรุงเทพช่วงนี้เขาฮิตหมูฉึกฉึกกันน่ะ
อืม
ตั้งใจเรียนนะครับเจ๊ไฝปิ๊งปิ๊ง
โอ้โอ้ยปลื้ม
หวาน
โอ้ยลอย
สู้ๆนะครับ
จ้า
สู้นะเจ๊ไฝ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ อ้าวไงอุ๊ยตายแล้วเจ๊ไฝ
จ๋า
สำเร็จวิชาหรือยังอ่ะ
เออคือ yes เอ๋ทำไมวันนี้ร้านเราไม่มีคนเลย คุณลูกค้าพากันไปอยู่ที่ร้านนั้นกันหมดค่ะฮะ Impossible เป็นไปได้ยังไง
เชิญค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างไหม
สนใจแวะเข้ามาลูกกังไล่เลย
คิวสปา
ครับสนใจครับสนใจ
นะ
ยาวสั่งส้มตำกินก่อน
ครับสนใจ
ได้ยินคุณลูกค้าบอกว่า
ก็ได้นะคะ เออเออเออ
ร้านนั้นราคาถูกกว่า นวดได้ถึงใจกว่าและบริการเป็นกันเองกว่าทางร้านเราค่ะเชอะฉันไม่เชื่อหรอกว่าร้านโสมๆแบบนั้นมันจะมีดีกว่าร้านไฮโซของฉัน
ใกล้จะถึงคิวแล้วสวัสดีค่ะ
เมื่อยไปทั้งสารล่างเลยเนี่ย
ใช่
คนต่อไปเลยค่ะ
แม่รู้สึกปวดหลังต้องเข้าไปคลายเส้นสักหน่อยละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะรอคิวแป๊บหนึ่งนะคะ
อ้าวเป็นยังไงลุงช่ำ
อ๋อ จ้า
วันนี้ปวดหลังมาอีกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า
บอกแล้วอย่าไปฝืนทำงานมากมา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 เดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ย
โอ้โหคอยยังชั่ว เฮ้ยสบายจริงๆนะเนี่ย
เชิญคนต่อไปเลยจ้า
ตัวเบาวิวเลย
ครับ
อืมโอ้ ยกว่าจะถึงคิวยืนรอจนขาแข็งไปหมดแล้วเนี่ยร้อนก็ร้อนใจเย็นค่ะคุณพี่เดี๋ยวเชิญนั่งแล้วดื่มน้ำมะตูมเย็นๆก่อนนะคะ แล้วนี่ให้เข้ามาขายส้มตำหน้าร้านเนี่ยเก็บค่าที่เขาเท่าไหร่ล่ะอุ้ยไม่ได้เก็บแล้วค่ะถือว่าแบ่งๆกันทำมาหากินนะคะ เนี่ยไม่รู้จะคุ้มกันไหมยืนจนเมื่อยไปหมด โอ้โอ้ยโอ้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 ยโอ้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 ยโอ้ยตรงนั้นแหละเดี๋ยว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 เน้นๆเลยหนักๆเน้นๆ โอ้สวรรค์ โอ้โอ้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออ เออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นเออถูกจุดเลยโอ้ยชื่นใจ โอ้ยเส้นมันคลายเอ้ยโอ้โอ้ดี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 เออเออสบายเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ยังปวดเมื่อยตรงไหนอีกหรือเปล่าคะ เอ๊ะว่าแต่คุณพี่เนี่ยหน้าคุ้นๆนะคะเออคือเออ มีคนทักหลายคนแล้วแหละว่าฉันน่ะหน้าตาคล้ายชมพู่ ว่าแต่ขอซื้อคอร์สนวดหลังอีกสักสิบนาทีได้ไหม อุ๊ยซื้อทำไมล่ะคะคุณพี่เดี๋ยวไฟแถมให้ไม่คิดเงินหรอกนิดๆหน่อยๆแค่นี้เอง เออเออ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะขอซื้อแฟรนไชส์ของที่นี่ไปเปิดที่กรุงเทพและเปลี่ยนชื่อเป็นสวยรัชเชิดสปาบายหญิงมุกเจ๊ไฝสนใจไหมเรื่องราคาว่ามาเลยเท่าไรเท่ากันไม่อั้นเจ๊สู้ อ้าวหญิงมุกหรอกเหรอฉันไม่ขายหรอกจ้า ฮะทำไมฉันอุตส่าห์เอาเงินมาให้ถึงที่ถ้าแฟรนไชส์มีเยอะก็รู้จักกันทั่วประเทศไม่ดีหรือไงเจ๊ไฝ <laughs> ฉันอยากให้คลองพุทธสปาน่ะมีแค่ที่นี่ที่เดียวถ้าใครอยากนวดก็ให้มาที่ชุมชนคลองพุทธของเรานี่แหละจ้าพวกชาวบ้านจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย ไม่ขายก็ไม่ขายอ่ะค่านวดเท่าไหร่ว่ามา สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
รวยและเบ่ง
ใช่เออ สองร้อยห้าสิบ ว้าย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 ตายตายตายทำไมมันถูกถูกถูกอย่างนี้กำไรอยู่ไหนเสียดายจริงๆเสียดายเสียดายจังเสียดายเสียดายว้าย
เพลงไอ้
ว้ายอยากได้
อ้าวร้านสปาตรงนี้เขาย้ายไปแล้วเหรอโยมเจ๊ไฝ
อืม เจ้าค่ะพอชาวบ้านใช้หนี้ครบหมดก็รีบปิดร้านเพราะไม่มีชาวบ้านเข้าไปใช้บริการอีกเลยเจ้าค่ะ
การขยายอะไรให้ใหญ่โตแต่ไม่ได้ใส่ใจคนอื่นมันก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้เจริญรุ่งเรืองเสมอไปอาตมาว่าทำอะไรที่เหมาะกับตัวเองและสังคมที่เราอยู่จะดีกว่าแล้วทุกอย่างก็จะดีเอง
เหมือนอย่างร้านของพุทธสปาของเจ๊ไฝใช่ไหมล่ะขอรับหลวงพี่ ขอบคุณหลวงพี่เณรธีแล้วก็เณรปันมากเลยนะเจ้าค่ะ <laughs> โอ้ยดีจริงๆเลย อยู่รอดปลอดภัยร้านเรา
โอ๊ยหลังดอก
ลาลาลาคิดดีทำดีเไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ